หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ช่วยเหลือประชาชนบ้านมอเกอร์ยาง อำเภอพบพระค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา ได้นำกำลังของหน่วยพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาร่วมกับพันเอกยันยงอิ่มสุวรรณผู้อำนวยการกองแพทย์สำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดทีมแพทย์เคลื่อนที่ทหารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 เข้าสนับสนุน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ออกหน่วยบริการประชาชนตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการทางทันตกรรม และให้บริการตรวจวัดสายตาพร้อมแจกแว่นสายตาให้แก่ประชาชน ทั้งนี้ หน่วยยังได้สนับสนุนเครื่องทำน้ำดื่ม อาคารบริการน้ำดื่มระบบ RO โครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้และสนับสนุนน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 500 ขวด ผ้าห่มกันหนาวจำนวน 200 ชุด เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากสภาพอากาศที่หนาวเย็น เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานราชการและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ภารกิจหลักของนักรบสีน้ำเงินนักรบแห่งการพัฒนา